อืมสวัสดีครับ วันนี้มีฟันโยกอยู่นะ หนึ่งซี่ ฮะ
แบตหมด
แบตไม่หมดหรอก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะทำยังไงกับฟันโยกโยกหนึ่งอัน นี่ฮะ ขอดูหน่อย โอ้ ใกล้แล้ว ไป พร้อมหรือยังกับภารกิจ นี่เรามีลูกบอล มีลูกบอลแล้วก็มีเชือก เดี๋ยวเราจะเอาเชือกเนี่ยผูกกับลูกบอลเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเอาเชือกเนี่ยผูกกับลูกบอลเอาไว้นะฮะ ดูซิว่ามันจะหลุดหรือเปล่า
จะไปฉี่สักหน่อย
ไปฉี่ โอ้โห เตรียมตัวนานจัง คิดว่าภารกิจครั้งนี้มันจะสำเร็จไหมครับ
สำเร็จ กลัวเชือกจะขาดก่อน เพราะใช้สกอตเทปมันไม่ได้อยู่หรอก
มาพร้อมยัง นี่เรามีฟุตบอล มีเชือก ใยขัดฟันนะ แล้วเราก็จะผูกไว้ที่ฟันที่มันโยก
มี มีหมู
มีหมู อ่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาผูกเร็ว เร็ว ไว้ที่ฟัน นั่นแน่ มันจะขาดไหมเนี่ย มาก่อนอย่าพึ่ง
ค่อยๆช้าๆเดี๋ยวมันดูดเพื่อความแน่นอน กดไว้ หนึ่งทบโอเคเดี๋ยวเราอีกสักสองทบ สองทบที่ถอนฟันแบบใหม่วิธีการ
ถอนฟันแบบใหม่
โดยนายแพทย์ จบใหม่
โอเค ทีนี้เราก็จะมีลูกฟุตบอล เป้ามันไกลไปหรือเปล่า โอเค เตะไปแรงๆ เตะไปแรงๆเลย
ร้อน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 
พร้อมหรือยัง
ร้อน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 
มา ขอบคุณครับ มา
ร้อนร้อน
พร้อมหรือยัง
ร้อน
พร้อมหรือยัง
ร้อน
เดี๋ยว พร้อมยังกับการเตะครั้งนี้ เดี๋ยวป๊าป๊าว่าลูกฟุตบอลมันจะ ระยะมันจะไกลไปหน่อย ต้องผูกเชือกเพิ่มไหม นี่เอาสักประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปผูกอันนี้เพิ่มก่อน เดี๋ยว นี่ ลูกบอล คนพร้อมไหม พร้อมไหม มั่นใจไหม เอ้า มั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์ ฟันจะหลุดแน่ครั้งเนี้ย กี่เปอร์เซ็นต์ ดูสิ ฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มั่นใจ ยกมือ ชูมือขึ้น กำมือ สูงสูง มั่นใจไหมครับ โอเค นี่ เตะกันเลย แล้วนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่งสองสาม แล้วก็เตะไปแรงๆนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม อ่ะ พร้อมหรือยัง อืม โอเค อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง หนึ่ง สอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลืมใส่รองเท้า ลืมใส่รองเท้า เดี๋ยว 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 เอาลูกบอลไว้ด้วย เอา ใส่รองเท้าก่อน รองเท้าไม่ใส่ มันจะเตะแรงได้ยังไงอะเตะ นับหนึ่งถึงสาม แล้วก็เตะแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะ เข้าใจไหม อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวก่อนนะ พร้อม พร้อมจริงๆนะ แล้วก็เตะให้แรงๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค พร้อมแล้วนะ ไป เดี๋ยว เวลา เวลา เดี๋ยว เวลา เวลาเตะอะต้องทำไง ต้องถอยเพื่อที่จะชาร์จพลังก่อน เออ ชาร์จพลัง แล้วนับหนึ่งสองสาม แล้วก็วิ่งเข้ามาเตะปุ้งเลยนะ เข้าใจไหม โอเค หนึ่ง ดูที่ลูกบอล สอง สาม เอ้ย ไม่ได้ แฟรี่ หลุดนะ หลุดไหม หลุดแล้ว ไหน ดูหน่อย เฮ้ย เย้ เย้หน่อย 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 โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห ไหนดูฟันดิฟันอยู่ไหน โอ้ ไปแล้วฟัน โอ้ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย รู้สึกไงบ้าง
เจ็บ
เจ็บเหรอ แล้วมันโล่งไหม สบายแล้ว โอ้ย เก่งมากเลย